สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ ประภาผ้าไหมสุรินทร์นะคะนำผ้าไหมสวยๆมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะวันนี้เป็นผ้า คลุมไหล่ นะคะผ้าคลุมไหล่ พิมพ์ลายใบไม้นะคะ สีสวยๆนะคะเพิ่งทำมาได้นะคะ อ่าเป็นผ้าห้าตะโกโทยกดอกนะคะทอด้วยไหมบ้านฝีมือคุณแม่ค่ะ นี่นะคะ เป็นผ้า คลุมไหล่นะคะผ้าคลุมไหล่ทอยกดอกลายลูกแก้วมีชายครุยทอด้วยไหมบ้านนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ใบบัวนะคะบัวแดงค่ะ ได้สีดำออกมานะคะสักค่ะ สีเหลืองนะคะ สีเหลืองเป็นดาวเรืองนะคะ บางบางอัน จะได้อ่าจาก ใบสักมีสองสีด้วยนะคะอันนี้ก็สัก บางอันก็สักนะคะที่ไม่ไม่ออกสีสีแดงแบบนี้อันนี้ก็สักนะคะ พื้นนี้จะเป็นอ่า คูณค่ะใบคูณ สีเหลืองนี้เป็นเป็นเพกาค่ะมาจากเพกา นี่ค่ะ เป็น บัวแดงค่ะ คูณนะคะ เพกานะคะพยายามทำสองด้านให้ คล้ายกันนะคะนี่ เป็นผ้า คลุมไหล่พิมพ์ลายใบไม้นะคะ ผ้าหนึ่งเดียวไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ ทอด้วยไหมบ้าน ด้วยนะคะท่านใดสนใจนะคะผืนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะผืนนี้อาบน้ำยาแล้วนะคะพร้อมส่งได้เลยนะคะทอด้วยไหมบ้านด้วยนะคะฝีมือคุณแม่คุณแม่นะคะท่านใดที่ชื่นชอบนะคะเพราะว่า จะเก็บกี่แล้วค่ะเหลืออีกประมาณ ไม่ถึงสิบผืนนะคะแล้วก็คุณแม่จะหยุดทอแล้วบอกว่าสายตาไม่ดีแล้วคราวนี้น่าจะหยุดจริงๆนะคะท่านใดที่ชอบฝีมือคุณแม่นะคะรับไป ไว้ ได้เลยนะคะรับไปไว้นะคะ ได้เลย ผืนต่อไปนะคะรอบนี้มีห้าผืนนะคะ นี่ค่ะ ใบสักนะคะดาวเรืองค่ะ มีคูณนะคะ เนี่ยสักใบใหญ่ นะคะ ผืนนี้ใช้วิธีทำก็คือพับสองนะคะก็เลยได้บนล่างเหมือนกันนะคะพับตามยาวนะคะ อ่า ก็เลยได้แบบนี้นะคะเหมือนกันแบบนี้แต่ผืนบางผืนก็คือใช้ทำทีเดียวสองผืนนะคะประกบบนล่างนะคะมีหน้าใบหลังใบนะคะแต่ผืนนี้คือหน้าใบหลังใบก็จริงอยู่แต่ว่าเป็นการทำแบบนี้แล้วก็นึ่งนะคะใช้กระบวนการนะคะก็เลยผืนเดียวนะคะมีผืนเดียวนะคะลายนี้ท่านใดสนใจทักมาค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะส่งฟรีค่ะอันนี้อาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นไหมบ้านด้วยฝีมือคุณแม่ด้วยนะคะ ท่านใดชื่นชอบ ทักมาค่ะ ผืนต่อไปนะคะ นี่ค่ะ ผืนนี้จะคล้ายๆผืนที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าใช้ประกบกันหน้าหลังนะคะ บางผืนจะได้หน้าใบบางผืนจะได้หลังใบนะคะเพราะว่าประกบกันแต่เราจะพยายาม ไม่ใช่หน้าใบ ผืนเดียวได้หน้าหน้าใบทั้งหมดนะคะเราสลับกันนะคะใช้กระบวนการสลับกัน นี่ค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีอาบแล้วเรียบร้อยนะคะลองอาบเองแล้ว นะผืนนี้อาบน้ำยาแล้วปกติจะจ้างเขานะคะตอนนี้คืออ่าทำเอง นิ่มไม่แพ้กัน ได้ไม่แพ้กันนะคะได้ผลไม่แพ้กันกระบวนการอาบน้ำยานะคะทำยากนิดหนึ่งตรงที่ว่าผ้าผ่านกระบวนการ นึ่งนะคะก็จะ ยิ่งใช้ยิ่งนิ่มนะคะเพราะว่าเป็นไหมบ้านด้วยผืนต่อไปค่ะ ผืนนี้ สวยอีกแบบนะคะนี่ มีคูณมีสักนะคะดาวเรืองนะคะ ดอกบัวด้วยนะคะ เรื่องเหลืองนี้นะคะเป็น สบู่ สบู่ดำนะคะ ผ้าหนึ่งเดียวไม่เหมือนใครค่ะสนใจทักมา หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ส่งฟรีนะคะผืนนี้ส่งฟรีได้เลยพร้อมส่งเลยนะคะ ผ้าหนึ่งเดียวในโลกนะคะลายไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนแน่นอนนะคะ แบบนี้ประกบกันนะคะใช้วิธีประกบกันถึงได้สองผืนเหมือนกันนะคะ นี่อีกผืนหนึ่งนี่ค่ะ ไหมบ้าน สาวมือนะคะฝีมือคุณแม่ทอค่ะนี่ ดอกใบบัวนะคะใบบัวแดง อันนี้คูณค่ะใบสักนะคะดาวเรืองกระจายสีเหลืองๆนะคะ นี่ สบู่แดงด้วยนะคะติดมานิดนึง นะคะสบู่แดงไม่ค่อยติดเท่าไหร่ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะอาบน้ำยาเสร็จแล้วพร้อมส่งเลยค่ะ ผ้าหนึ่งเดียวในโลกที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนะคะลายนี้ไม่มีใครเหมือนไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะสนใจทักมานะคะท่านใดที่ชื่นชอบผ้า คลุมไหล่นะคะ ฝีมือการ ทอของคุณแม่นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจอง ผ้าไหมสวยๆก่อนใครฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ